ผมไม่สนใจอดีตอนาคตของอาจารย์ผมสนใจแต่ตอนนี้อาจารย์ให้ธรรมะตื่นเชื่อเอออยู่กับปัจจุบันถูกต้อง นี่คือผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมึงต้องอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องสนใจว่าอนาคตกูจะเป็นยังไงเพราะมันยังไม่เกิดขึ้นไม่ต้องสนใจอดีตกูเพราะมันจบลงไปหมดแล้ว หน้าที่มึงคืออยู่กับปัจจุบันว่ากูทำประโยชน์ให้กับศาสนาได้หรือเปล่า กูทำประโยชน์ให้กับพวกมึงได้หรือเปล่า หน้าที่มึงคือสนใจจุดนี้อย่าสนใจตัวผู้พูดให้สนใจที่เนื้ออรรถเนื้อธรรมตามหลักคำสอน นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ต้องสนใจว่าสิ่งที่กูกำลังพูดอยู่มันถูกต้องตามธรรมไหมว่าสิ่งที่กูพูดอยู่เนี่ยมันเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขสันดานทางกายวาจาใจสุจริตของมึงได้หรือเปล่านี่ต่างหากคือตัวสำคัญ มึงต้องสนใจปัจจุบันเป็นเหตุไปสนใจทำไมอดีตอดีตมีผลอะไร อดีตไม่ได้มีผลปัจจุบันสิมีผลต่ออนาคตเพราะอดีตมันจบไปแล้ว แต่อดีตกลับมาหลอกหลอนมึงได้ไหมอดีตย่อมกลับมาหลอกหลอนมันได้นั่นเรียกว่าผลจากการกระทำกูเป็นหนี้ คนเป็นหนี้ย่อมมีความทุกข์อย่างยิ่งในโลกถามว่ากูมีความทุกข์ไหมกูย่อมทุกข์เพราะกูบวชไม่ได้เพราะการเป็นหนี้ แต่กูทุกข์หนักหนาสาหัสจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลไหมไม่กูเลิกทุกข์แล้วเพราะอะไรกูก็ใช้หนี้ไปตามเหตุตามปัจจัยหมดเมื่อไหร่กูก็ไปบวชได้ ตามเหตุตามปัจจัย กูวางทุกอย่างเป็นแพทเทิร์นไว้อย่างละเอียดละออทุกอย่างหมด กูรอด ใช่มีหนี้ก็จ่ายไม่ได้หนีนี่ถ้ากูหนีสิสมควรแก่การด่าทอต่อว่ากู กูเห็นขุดกันจังเรื่องหนี้กูล้มไม่ล้มมีคดีไม่มีคดีบางคนบานปลายไปถึงคดีอาญานุ่น เอาเลขบัตรประชาชนที่พวกมึงนะไปเห็นกันในโลกโซเชียลนะไปเช็คดูซิว่ากูมีคดีอาญาหรือเปล่า ไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรมกูก็ได้ว่าในชีวิตกูเคยมีคดีอาญามาสักคดีหนึ่งไหม ไม่มีไปหามาสิอยู่ตรงไหนละคดีอาญา